Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมท่าน ShopperKung กันมาต่อกับ Devil May Cry สี่ part สุดท้ายใช่ไหมอ่าชั้นยี่สิบนะเจอกับเจ้าแซงตัสแล้วนะฮะโอเค มีอยู่ สามพัน มีทายกูซื้อบ้างไหมเนี่ย เอ็กซี นี่ก็ซื้อไม่ได้ Shuffle ไม่ได้ใช้อ่ะ ชาร์จชาร์จชาร์จขั้นสองก็ได้นะไหนๆก็ มันมันหมดแล้วไงมันดักสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ทันแล้วอ่ะ นี่ขาดอีกแค่สี่พันเองอ่ะโอ้ไม่พอแหม ขายยาทิ้งได้ไหมเนี่ยยาพวกนี้ไม่ได้ใช้เนี่ยขายทิ้งได้ไหมเนี่ย เล่นมายังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยโอเคซื้อนี่ก็ได้เพอร์เพออบก็ได้อืม ก็ไหนๆก็อันนั้นแล้วไงมันหมดแล้วไงใช่ไหม ด่านสุดท้ายแล้วนี่ บายเจอกับเจ้าแซงตัสนะเจ้าปีตาลุงแซงตัส เจ้าเซเวียนั่นเองนะ <laughs> มาถึงสักที โดนแย่งบทไปนาน คิริก็ยังคงเป็นนางเอกเหมือนเดิม เออคือหนูทำอะไรไม่ได้ค่ะช่วยหนูด้วยนะคะ มันเป็นห่วงน้องพี่ช่วยเอง
We had originally intended Dante to form the
อืม แกสิหน้าที่ให้ดันเต้ช่วยดันเต้ช่วยมาเข้าไปเข้ามาในนี้อะไรเงี้ย
Wise
ไหนก็ตาม
here to that choice.
ไหนก็ต้องยอมรับสิ่งที่นายเลือก
Too late for regrets.
ช้าไปที่จะเสียใจแล้วแก
Kyrie!
ปล่อยคิเรมา
I oppose the order,
ทำไมถึงต้องอยู่ขัดขวางพวกเราด้วยอืม
but I always
แกก็รู้ว่าแกอ่อนแออะไรเงี้ย
served our wishes.
แกควรจะอยู่กับข้างพวกเราไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
You lying about all this and trying to kill me.
ฉันไม่ฉันไม่ยอมนอนเพื่อดูพวกแกฆ่าฉันหรอกอะไรเงี้ย
Kyrie!
ไงก็ตามแกบังอาจใช้คิเรเออ เออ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 ขำ
What is that?
อะไรหรือนั่น
Love.
ความรักงั้นหรือ ที่รักไปแล้วค่ะ นางเอกค่ะเข้าไปก่อน
Look it up.
ดูซะเฮ้อ รับเฮ้อปัดอืม หายฮะ หายหายไปไหน เอาเร็วตีไอ้หนูจัดการมันเลย
Wrapping things up on my end.
ไม่ต้องห่วงฉันจัดการมันเอง
Don't be too sure.
อย่าแน่ใจนักไอ้หนูเฮ้อ
Although flawed, the power of the Savior is beyond that of which you can
ทุกทุกที่ในนี้เป็นพลังของเซเวีย แกไม่มีทางจัดการได้ย่า โอ้โหฟันกันกระจายอีกแล้ว ทำไมเนโรถือดาบพี่ฟันไม่ได้ทำไมต้องแปลงร่างพี่ไม่เข้าใจ หายอ่ะมันเปิดก่อนอีกแล้ว ย่อย่อย่อ เฮ้ย จะกันกันทำไมแล้วโอ้ไม่ทันโอ้โหมากันเพียบ อ๋อ มึงยิงมาอีกแล้ว ฟัก ผิดจังหวะอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลงมามึงลงมาฮึ เดี๋ยวขอลองนี้ดูว่าได้ไหม เออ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  เฮ้อเออพอได้พอได้พอได้คอมโบจะยาวขึ้นนะแล้วก็แรงด้วยเออขวาตรง ครึ่งหลอดครึ่งหลอด เฮ้ยเหนื่อย โอ้ยพุ่งไปโดนมันโถ่เอ้ย โอ้ หลายเล่นอะไรพี่เนี่ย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 หาหาเรื่องเล่นหามึงหาเรื่องเล่นเหรอมึงหาเรื่องเล่นเหรอเห็นตูเป็นเพื่อนเล่นเหรอฮะมานี่เอออย่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อเออเออ เออพลังไปสามไม่พอนะขวาตรง เออขวาตรงหนึ่งหมัด อืมเอาใจไหมน้อง มา is come is coming coming soon โอ้ มาอ่ะโอ้ลบลบโอ้โหไฟไฟดูไฟช็อต อืมแตกแหกครับโลแหกเอาเอา จะหาเรื่อง ฮือฮูเฮ้เฮ้ฮู ไม่ทัน โอ้ โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้ว โอ้โหโอ้โห เอามา โดนเมื่อกี้โดนไปเยอะเลยเนี่ย มันนี่เมื่อกี้มึงแทงกูสั้นรัวเลยนะเมื่อกี้กดกันไม่ทันอ่ะ ขวาตรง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 เรียบร้อย โอ้โหเมื่อกี้มันแทงรัวมากพี่กดกันไม่ทันอ่ะพลาดไปนิดนึง คือเผลอเผลอหันมามองที่จอคอมแป๊บเดียวอ่ะ <laughs> ไม่น่าเลยเราย่อฟาดฟาดเรียบร้อยชนะเหมือนเดิมนะไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส พลังของสปาร์ตา ทำไมไม่ให้พลังกับข้า ข้าทำอะไรผิดไป
Maybe I could take those legends too literally.
แกเข้าใจความหมายของตำนานผิดไปแล้ว
That Sparta had a heart.
รู้ไหมสปาร์ตามี หัวใจ
A heart that could love another person.
หัวใจที่จะรักคนอื่น
A human.
เหมือนมนุษย์
That is what you lack.
นั่นแหละที่กูไม่มี ไอ้ยากูมีตัวประกันอืมเหมือนเดิมผู้ร้ายสูตรเดิม เฮ้ย
This time I will save you.
คราวนี้ฉันช่วยเธอเอง
Just hold on.
รอก่อนนะ เฮ้ยตัวประกันนี่แบบพลาดแล้วนะอย่าขยับอืมพูดแบบตัวร้ายเลย หนึ่งหมัดอืมจับไว้จับไว้เฮ้ออ๋อชิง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 ตัดสวยงาม โอ้ slow motion มองดาบอย่างรอเสียบเฮ้อ เฮ้อ ดาบล่วง อิชฮึบขอรับ นี่รอรอทุกจังหวะรอทุกช่วงเวลา เรียบร้อย
Sorry I took so long.
ขอโทษทีที่ให้รอนาน
Kyrie.
คิเร่ โอ้เนโรรอตั้งนานแหม <laughs> นี่ถ้าภาคถ้าเกิดมีภาคห้าจีแล้วคิเร่ถูกจับตัวไปนี้ก็คิเร่ก็คืออารมณ์เหมือนเจ้าหญิงพีชเลยแหละพี่ว่า คือแบบโดนจับตัวตลอดอะนางเอกนางเอกอะไรเงี้ย อื้อต่อยกันโอ้ จอยสั่นเลยทีเดียว อ่ะเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่น้องยังอยู่ เอ้า
It's over.
จบแล้วเหรอ เฮ้ย เอะ เรียบร้อยฮะ แล้วเขาก็มาใช่ไหมเออ หุ่นอุลตร้าแมนชัดอะดูหุ่นเบ้อเร่ออุลตร้าแมนอะพี่ว่า อืม เฮ้ยชอโดดมายังรอฮึบ นี่ นี่จริงถ้าเกิดฉากนี้เราแบบมีภาพสปาด้าขึ้นตอนที่สปาด้าอุ้มอีวาแล้วแบบอะไรนะคือแบบมีภาพสปาด้าอย่างงี้บ้างน่าจะเท่พี่ว่านะใช่ไหม เพราะตอนนี้อารมณ์มันเนโรเหมือนกับสปาด้าตอนนี้ใช่ไหมเข้าใจปะเออคือแบบเป็นเป็นปีศาจที่ช่วยมนุษย์อะไรเงี้ยอารมณ์นั่นเลยอ่ะ เฮ้ยรอนะมึง
Took your time.
ใช้เวลานะเนี่ย
What? You looking for an apology?
อะไรกัน มาหาคำ จะให้ฉันขอโทษเหรอ
Well, how long am I gonna have to wait for it?
แหมฉันจะรอเพื่ออะไรแล้ว ยังไม่ตายหน้าตาเปลี่ยนไปเย่ มีหนวด ทีนี้
This guy just doesn't let it go.
มันไอ้นี่ไม่ยอมแพ้สินะ
This is where it started.
มันเกิดขึ้นที่นี่
And this is where it'll end.
มันก็จบตรงที่นี่
By my hand.
ด้วยมือของฉัน เอ้า
All right then.
ก็ได้งั้น เออ
<laughs> Go finish it, kid.
ไปจัดการเลยน้อง
Wait for me.
รอฉันก่อนนะ ค่ะหนูทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะหนูต้องรออย่างเดียวค่ะ <laughs> หนูรอมาหลายปีแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ <laughs> กิเลส อืม
You know, God,
รู้ไหม พระเจ้า
I always hated that you made my arm like this.
ฉันเกลียดท่านตลอดที่ให้แขนนี้ฉันมา
But now with it,
แต่ว่าตอนนี้
I can destroy this thing.
จะทำลายมัน
Who would have thought?
ตามนั้นแหละอืม มา จนสุดท้ายไอ้ตรงนี้มันเข้าใจว่าทำให้พี่ต้องเราต้องเล่นทำไมพี่เข้าใจไอ้ตรงเนี้ยไม่เข้าใจว่าจะเล่นทำไม จริงไหมน้องๆใครที่เล่น Devil May Cry สี่มาจะงงนะว่าทำไมต้องเล่นตรงนี้ด้วยพี่ไม่เข้าใจจริงๆมันก็แค่ไอ้นี่ทุบ หลบแล้วก็เคาน์เตอร์อ่า แล้วมือข้างก็จะมาให้เราเคาน์เตอร์หนึ่งสอง อ่าติดนึกว่าจะไม่ติดนะเนี่ย มันก็จะล้มมาให้เรากด เนี่ยเรียบร้อยคือแค่เนี้ยไม่ต้องให้กูเล่นก็ได้มั้งอะไรเงี้ยเข้าใจไหม มึงไป cutscene ให้กูเลยก็ได้นะจริงๆอะไรตัวเนี้ย อือ
Now I know.
ฉันรู้แล้ว เยี่ย เมื่อมือของฉันเป็นสีน้ำเงิน มันจะส่องประกายกำจัดแก God Finger <laughs> ใครดูกันดั้มมาน่าจะรู้มุกนี้
This hand was made for sending guys like you back to hell!
มือนี้จะ ส่งแกลงนรก อย่า
And now,
และตอนนี้แก
you...
ตาย โหเท่อะชอบมากเลยบีบหน้า เรียบร้อย เงี้ย แม่ yes <laughs> เนโร นายกันนะพยายามเข้า นายโดนแย่งบทไปตั้งหลาย part นายไม่รู้ตัวอีก หนึ่งหมัดนายก็สู้ดันเต้ไม่ได้หรอกหนึ่งหมัดดันเต้มันแรงกว่าเยอะ
I guess I should thank you.
เออ ฉันคิดว่าฉันควรจะขอบคุณนาย
But that'd be out of character.
ฉันว่านั่นไม่ใช่ character ของนายนะรู้ไหม
Insult my way instead.
บางทีนายควรจะด่าฉัน มากกว่าอยู่ด้วยซ้ำ
Yeah, that sounds better.
ใช่ก็คง ฟังดูดีอะแต่ว่าฉันก็ติดหนี้นาย
Still, I owe you.
Ah, don't sweat it.
เฮ้ยไม่ต้องพูดหรอก นะ
I have my reasons for helping.
ฉันช่วยเพราะมีเหตุผลนะ เฮ้
Take care of yourself.
โชคดีนะไอ้หนู รักษาตัวด้วย เออ
Wait.
เดี๋ยวสิ
You forgot this.
นายลืมนี่ อ่ะ ดาบ อืม
Keep it.
เก็บไว้เถอะ
What?
อะไรนะ
I thought this meant a lot to you.
ฉันคิดว่ามันมีความหมายกับนายมากซะอีก
That's the only kind of gift worth giving.
มันก็คิดว่าเป็นของขวัญให้กันแล้วกัน
I want to entrust it to you, so I am.
ฉัน ฉันเชื่อใจในตัว นายตามนั่นแหละ
What you do from here
เพราะงั้นหลังจากนี้ไปแล้วแต่นายแล้วกัน
is your call.
Hey, Dante.
เฮ้ยดันเต้
Will we meet again?
เราเจอกันอีกไหม ไม่รู้ รอ ไปละ อ่า ซึ่งก็จริงๆแล้วถ้าเกิดน้องๆไม่รู้นะ คือเนื้อเรื่องต่อจากเนี้ยก็มีนะเป็นนิยาย Devil May Cry Deadly Fortune นะ ก็เนโรไปทำงานกับดันเต้อยู่ดีนะ เมื่อวานพี่ก็ไม่ได้อ่านพี่อ่าน spoil มานิดนึงอ่ะ เออว่าเห็นว่าไปทำงานว่าไปหาดันเต้อะไรอย่างงี้นะว่ากันไป
So,
งั้น นี่มันก็จบแล้วใช่ไหม
is this the end?
Maybe.
ประมาณนั่นแหละ
Maybe.
ประมาณนั่นแหละ
The city's a wreck.
เมืองถล่มไปหมดแล้วอะ
Yeah.
ใช่ อืม
I...
<laughs> เรายัง
I am still alive, right?
ฉันยังมี ชีวิตอยู่ใช่ไหม
Yeah.
ใช่ มึงถามนี้ได้ไง กูช่วยมึงมาเนี่ย อีดอก <laughs> ไม่ใช่ละ เราทั้งคู่
Kyrie.
คิเร
If I'm a demon,
ถ้าฉันเป็นปีศาจ
and not a human anymore,
ไม่ใช่มนุษย์อีกแล้วแล้วก็
is this what you want?
คุณเธอยังต้องการอีกไหม
Nero, you're you,
เนโร เธอก็คือ เธอ
and it's you I want to be with.
เธอคือคนที่ฉันต้องการจะอยู่ ด้วย
I don't know anyone who is as human as you are.
ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่สนว่าจะเป็นมนุษย์หรือเปล่า แน่ พูดแบบน้ำเน่ามากอะแต่ก็โอเคนะ พี่ว่าพี่ชอบนะ มันถึงแม้มันจะดูน้ำเน่า แต่ว่ามันก็ดูมี ดูมีความความรู้สึกที่ดีอะเออ อะไรเงี้ย ก็ยังดีกว่าแบบจบแล้วตัวร้ายชนะอะเอาง่ายๆ อ่ะ แล้วสร้อยคืนไปน้อง เก็บมาตั้งนาน ขอสักทีแล้วกันอืมเดี๋ยวอืมมีตัวแถม อีมันจะจ่อกอดกันจูบกันเหรอ อืมตัวกอคอคอ เฮ้ย
Looks like they're determined to interrupt.
เหมือนว่า เราคงจะถูกขัดขวางซะแล้วล่ะ
Guess that kiss is gonna have to wait.
เหมือนว่าจูบมันต้องรอสักก่อนนะ
It's all right.
ได้ค่ะไม่ต้องห่วงหนูรอมาตลอดแล้วต้องยี่สิบกว่า part แล้วเดี๋ยวรอค่ะ <laughs> ขอบคุณ คนนี้รู้สึกว่าถ้าเราฆ่าโดยที่ไม่ให้ถูกคิเรโดนโจมตีจะมีฉากดันเต้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะพยายามทำให้ได้แล้วกันนะถ้าทำไม่ได้ขออภัยเลยพี่ทำอีกรอบให้ดูได้พี่ตัดต่อเองไม่ต้องห่วง โอเค มา อืมกระทืบไปแล้วกัน ไอ้ตอนนั้นมันจะมันจะทำอะไรของมันอ่ะ เออ มันมาเยอะจังเฮ้ย เฮ้ยเยอะไปไหม เยอะไปไหมเดี๋ยวทีละคนทีละคน มันจะรับไม่ทันนะเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะกันไม่ทันนะเนี่ย ไอ้นี่มันมาอีกแล้ว ไอ้นี่ด้วย เฮ้ยมึงกลับมานี่ เดี๋ยวมันมาเยอะอย่างเงี้ย มานี่โอ้ มันเยอะมากมันเยอะเกินไปไหมตีไม่ทันนะเนี่ยนาทีนึงเนี่ยกูจะกันทันไหมเนี่ย เดี๋ยวขอทีละคนขอทีละคนขอทีละคนนะ ไม่สนสไตล์ตอนนี้ซัดอย่างเดียว ห่วงขี้เหร่ตอนนี้บอกตรงน้องน้องช่วยแบบเดินไปไกลได้ไหมน้องจะยืนดูทำไมเนี่ย มาไอ้นู่นไอ้นู่นเฮ้ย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  เออ เออเออโอ้ย เฮ้ยตัวขวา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  มานี่ เอ้ยโอเคครบหนึ่งนาที <laughs> โอ้ยบอกตรงอีตรงเนี้ยแม่งยาก <laughs> ปกป้องคิเลนี่ยากที่สุดแล้วบอกตรง Do not try โอเคก็ฟังเพลงไปนะโอเคน้องๆก็เจอไปกับ Devil May Cry part นี้นะก็จะเป็น cutscene สุดท้ายแล้วนะจบแล้วนะฮะก็เออ นะฮึช เรียบร้อยปกป้องสำเร็จกูเกือบแย่ เฮ้ย จบกันไปนะน้องกับ Devil May Cry สี่นะก็เดี๋ยวรอชม Devil May Cry ภาค reboot ได้อีกทีหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวเล่นให้ดูกันอีกครั้งนะฮะส่วน Devil May Cry ในเรื่องของ Vergil ไม่ใช่เนื้อเรื่องสีเล่น Vergil ภาคสามนะเดี๋ยวเล่นแน่นอนครับก็ตอนนี้พอดี Play สองพี่ยังไม่ได้จับออกมาเลยนะยังอยู่ในยังเก็บอยู่ในช่องเกะใต้แล้วมันไม่ได้หยิบออกมาถ่ายอะไรอย่างนี้นะก็เลยเสียเวลานิดนึงนะก็เดี๋ยวจะเล่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ดูคนภาคนะฮะเออ โอเค แล้วก็เอ่อมีเรื่องอะไรแหละก็อ่าเรื่องของ Devil May Cry ภาคหน้าก็เดี๋ยวเล่นแน่นอน Devil May Cry เดนเวอร์จิลก็เล่นแน่นอนนะ แล้วก็เดี๋ยว God of War สามก็จะตามมาทีหลังนะ ก็เดี๋ยวรอชมกันได้ เดี๋ยวไปว่าอัพชุดนี้ให้หมดก่อนละกัน ก็โอเค Metal Gear ก็เดี๋ยวเล่นต่อแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเดือนมีนาใช่ไหมมีนาปีหน้าก็ Metal Gear Ground Zeroes ก็ออกแล้วนะ ก็รอชมกันได้ โอเค ส่วนเรื่องของประโยชน์ที่ได้จากเกมนี้นะฮะก็เรื่องของตัวละครจริงๆที่ก็ก็ก็ถูกนะคือคือคือเรื่องของความรักของเนโรคิเรเนี่ยก็เป็นส่วนที่ถูกต้องอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่เขาไม่สนใจว่าอ่าต่างฝ่ายต่างคือต่างชนชั้นอ่ะคือเนโรเป็นปีศาจคิเรเป็นมนุษย์มันไม่เกี่ยวเนโรก็คือเนโรคิเรคือคิเรคนมันจะรักกันมันก็ดูกันที่ใจอ่ะเนาะใช่ไหมเออก็ทั่วทั่วไปเหมือนกับละครเหมือนกับหนังทั่วไปนะเหมือนกับก็นั่นแหละ คนเราดูกันดูกันที่ใจนะแบบรักกันรักกันที่ที่จิตใจอย่าไปรักกันที่รูปร่างภายนอกหรือความสามารถของเขาอะไรอย่างนี้นะ นี่กินดาวแล้วโอเคอย่าอย่ามาถามพี่เพชรทำไมพี่ไม่เอามาเป็นเพลงประกอบนะติดลิขสิทธิ์นะบอกไปก่อนเออโอเคนะนอกนั้นก็เออเรื่องที่เรื่องของเคโลที่ต่อสู้เพื่อช่วยคิเรอะไรก็เป็นความดีอะไรนะก็ดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะรักกันก็ต้องทำให้เต็มที่อ่าไม่ยอมแพ้เออเนี่ยเราเช่นกันนะไม่ยอมแพ้อย่าลืมว่าหนึ่งหมัดพิชิตคนพาล <laughs> เอานะคอนดันเต้เขา <laughs> โอเคก็เดี๋ยวคลิปสอนไอ้ท่าไอ้ท่าหนึ่งหมัดพิชิตคนพาลของพี่ก็เดี๋ยวมาสอนทีหลังนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงนะฮะเดี๋ยวสอนไม่ต้องห่วงสอนแน่นอน Your better day tomorrow is <laughs> เพลงเพราะนะเพลงเพราะเพลงเพราะแสดงว่าเพลงอย่างหนึ่งเพลงพันนี้น้อยไปหน่อยหนึ่งมีเพลงดานิโลเพลงหนึ่งเพลงดันเต้เพลงหนึ่งเองอะไรเงี้ยอย่างดันเต้ถ้าเป็นสมัยถ้าเป็นภาคสามมีเพลงสู้บอสครบทุกตัวอะไรเงี้ยเพลงสามสี่เพลงประกอบอะไรเงี้ยเยอะเยอะเยอะดีจับมืออยากให้ในเรื่องมันมีต่ออยากดูต่อนะอยากดูเนื้อเรื่องเนโรต่อเรื่องดันเต้ต่อเป็นยังไงอะไรเงี้ยเย่จบนะฮะน้องๆแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันตราบนานเท่านานไง Shall never surrender ไม่มีวันยอมแพ้นะเย้ Devil May Cry Four นะจบกันไปนะแหมใช้ก็ก็มีอะไรเยอะแยะนะก็เล่นเต็มที่อ่าจริงว่าจะเล่น hard แต่ก็ไม่ได้ hard ก็เดี๋ยวแล้วเออแล้วเดี๋ยวมีมาเล่นบัดดี้ไอ้ Bloody Palace ต่ออีกทีนึงนะเดี๋ยวรอชมกันได้เดี๋ยวเล่นแน่นอนก็เดี๋ยวขอเวลาไปเก็บเก็บท่าเก็บอะไรให้ครบให้ครบทุกอย่างก่อนแล้วก็จะมาเล่น Bloody Palace ทีเดียวอะไรอย่างนี้นะน้องๆจะได้ชมกันด้วยนั่นเองเดินมาสายตูดค่ะแช่แว็บค่ะแช่แว็บ Devil May Cry อ่าหลานดันเต้นะจากภาคหนึ่งใช่ไหมอ่า
You're a lifesaver.
นายช่วยชีวิต คนได้เยอะเลย
Now I can finally do my job in peace.
ตอนนี้ฉันก็ทำงานได้ได้ตามสงบสุขสักที เต้กำลังอ่านหนังสืออืมเอ๊ะตังมีม้วนเดียว
If it was a lifesaver gig, then don't you think we deserve a little more?
ถ้าเกิดช่วยชีวิตแล้วมัน ได้ของเยอะงี้มันมันไม่น้อยไปเลยเหรอเนี่ย
You call this sincerity?
แบบว่าเนี่ยเยอะ ฮะ
More?
เจ้าเยอะกว่านี้ เหรอ
Was it not your fault that things escalated to the level that they did?
รู้ไหมว่าเธอทำให้ มันเกิดอะไรขึ้น เยอะแยะมากเลยอ่ะมันเกินกว่า
Bringing Sparda into the spotlight?
ที่จะรับได้รู้ไหมเธอมันทำมันกับเอาสปาด้าขึ้นสู่แสงแสงไฟ เอาแล้วเลยกับกูอ่ะเอาไม่เกี่ยว เอา
Hey, I was just getting to the good part.
เฮ้ย มันก็ จบด้วยดีนี่นะ
This is your case too, Dante.
มันเป็นหน้าที่ของเธอด้วยมันเป็นเกี่ยวกับเธอด้วยดันตันเต้
Yeah, well, we take what we can get, right?
ฉันไม่รู้หรอกฉันทำตามที่ฉันทำแล้ว
Well,
ก็ เด้ง
then it's settled.
งั้นจะเอางั้นเหรองั้นเจ๊ไปแล้วนะ เออไม่คิดจะพูดอะไรหรอกป๋าไม่สนอ่านหนังสือ รับดิ ฮึบ
Devil May Cry.
Devil May Cry เฮ้ย
It's a customer with a password.
เป็นลูกค้าที่มี password
They're nearby.
อยู่ใกล้นี่เอง
What should we do?
เอาไงดีล่ะ เฮ้ เฮ้เยี่ยมมีตังค์ใช้แล้วกู
You need to ask?
จะถามอีกเหรอฮึส ปืนดาบ เฮ้ บาย แม่
Can I come along?
ไปได้ได้ป่ะ
Do what you want.
ทำไมก็ทำ
Don't expect to get paid.
อย่าอย่าอย่าว่าแต่ถ้า เกิดฉันได้รับ
There's something so exciting about all this.
ได้จ่ายคนเดียว อะอะไรเงี้ย น่าสนใจดีนี่
You think so, right?
คิดว่างั้นไหม
I won't lie.
ไม่โกหกเลยนะฉันไม่โกหกหรอก
Okay.
โอเคทุกคน
Are you ready?
พร้อมไหม ฮึสอิช ถีบประตูอีกแล้ว
Come on, babes!
ไปกันเลย
Let's
Let's rock เย้ <laughs> โอเคจบกันไปกับ Devil May Cry ภาคสี่จริงๆแล้วนะก็ในเรื่องต่างๆก็เยอะแยะหมดนะก็เสียดายที่ไม่มีไม่รู้จะมีภาคห้าต่อไหมอย่างที่ว่าคือเอ่อทีมงานก็บอกไว้ว่าทีมงานญี่ปุ่นของแคปคอมเขาก็บอกว่าอาจจะเอามาอาจ อาจอาจมีมีแผนมีคือเขามีไอเดียว่าจะทำแต่ว่าปัญหาคือไม่มีทุนจะทำอะไรอย่างนี้นะก็ว่ากันไป ก็จะเป็นยังไงต่อก็รอชมกันได้ว่าจะมี Devil May Cry ห้าไหมหรือจะเป็น Devil May Cry Reboot ภาคสองอีกทีนึงก็ว่ากันไปนะ โอเค ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มอีกแล้วมั้งเนาะ save ก่อนแล้วกัน <laughs> หนุกนะพี่ชอบ Devil May Cry ภาคนี้ที่สุดละไม่ใช่ภาคที่ที่สุดภาคนี้ดีกว่าภาคดีกว่าภาคสองแล้วก็ภาคหนึ่งนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ ภาคหนึ่งมันเป็นจิตในจิตวิญญาณแล้วล่ะแต่ว่าโอเค หนุกใช้ได้เพียงแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะภาคนี้ โอเคจบไปนะเพิ่มโหมด hard ขึ้นมาแล้วก็ Bloody Palace นะโอเคไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันอย่าลืมชอบก็ like Subscribe Favorite แล้วก็แชร์เช่นเคยนะเจอกันใหม่เกมหน้าภาคหน้าอะไรก็ตามแต่นะเจอกันใหม่นะครับก็สวัสดีครับผม <laughs> ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลย อ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ